อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ครูพีมนะครับผมกับวิชาสุขศึกษานะครับ ก็เรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะฮะจัดทำโดยครูพีมครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เนี่ยครับ เริ่มตั้งแต่เราเกิดลืมตามาดูโลก เจริญเติบโตเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุตามลำดับไป และในแต่ละช่วงวัยเนี่ยย่อมที่จะมีโอกาสเกิด แก่เจ็บตาย นะครับ เคยได้ยินเนาะเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ซึ่งไม่มีใครเนี่ยที่จะสามารถหลีกเลี่ยงกฎของธรรมชาตินี้ได้เลย ยังไงทุกคนก็จะต้องมีวัน เกิดแก่เจ็บตายตามธรรมชาติไปนะครับ อ่ะเรามาดูช่วงวัยต่างๆของมนุษย์กันดีกว่านะครับ เมื่อคลอดออกมาเป็นทารกเนี่ย มนุษย์จะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงตามวัยดังนี้ อ่าวัยที่หนึ่งครับ วัยอะไรเอ่ย อ่าเฉลย วัยเด็กทารกครับ อ่าวัยเด็กทารกนะครับ ผมก็จะเป็นช่วงที่ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับ จนถึงอายุหนึ่งปี นะ เป็นวัยที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด นะครับ ทำไมถึงต้องดูแลเอาใจใส่แบบอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ เพราะ ยังไม่สามารถ ทำการช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือ ตักข้าวเองอาบน้ำเองนะครับ ผมก็ยังทำจุดนี้ไม่ได้นะ ก็จะต้องมีคนคอยดูแลเอาใจใส่และช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดนะครับ เรามาดูวัยที่สองกันดีกว่าครับผม อ่าเรามาดูกันครับวัยที่สองวัยอะไรเอ่ย อ่า เฉลยวัยก่อนเรียนครับ แล้ววัยก่อนเรียนเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในช่วงตั้งแต่อายุหนึ่งถึงหกปีนะครับ ก็จะเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเนาะ กำลังเป็นวัยที่กำลังแบบ ซุกซนเลยนะครับ อยู่นิ่งไม่ค่อยจะได้นะ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปแบบได้อย่างเห็นชัดเจนที่สุดก็คือ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีกว่าในช่วงทารกครับ อ่าดีสำคัญนะ ก็เป็นวัยกำลังที่กำลังเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะ มีความอยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้เป็นพิเศษนะครับ เรามาดูวัยต่อไปกันครับ อ่า เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นวัยก่อนเรียนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในช่วงของ วัยเรียนนะครับ วัยเรียนเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่อายุหกถึงสิบสองปี หรือถ้าให้พูดแบบบ้านๆก็คืออยู่ในช่วงวัยเด็กประถมนะครับ เด็กประถมเนาะ ก็จะเป็นวันที่มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายแบบชัดเจนมากขึ้นนะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักกับส่วนสูงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ รวมถึงเป็นวัยกำลังเรียนรู้ในช่วงต่อของวัยก่อนเรียนนะ คือเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ เพื่อดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนั่นเอง อ่า สี่ ดีเลยครับผมเป็นวัยที่แบบโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับผมก็คือ วัยรุ่นนั่นเองอ่าวัยรุ่นนะครับผมวัยรุ่นนะ คือผมต้องบอกเลยเป็นช่วงวัยตั้งแต่อายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปี และเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ โดยเฉพาะทางเพศแบบ ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ มีอารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่าย แล้วก็มักจะอยู่ กลุ่มกับเพื่อนบ่อยๆชอบอยู่กับเพื่อนนะครับ เป็นวัยที่ชอบอยู่กับเพื่อนมากที่สุดแล้วนะครับ ในช่วงอายุของวัยรุ่นนี้นะครับ ต่อจากวัยรุ่นครับ พอโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ต้องเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วครับ วัยผู้ใหญ่ก็จะเป็นช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ปี นะ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์แล้ว มีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวัยที่จะต้องทำงานและมีครอบครัวด้วย นะครับ อ่ะเรามาดูสุดท้ายกันครับผม วัยสุดท้ายแล้วก็คงจะไม่พ้น วัยชรานั่นเองนะครับ ก็คือวัยสูงอายุนั่นเองนะครับ วัยสูงอายุเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ จนถึงขั้นจนถึงเสียชีวิตนั่นเองจนจนตายนะครับผมถ้าพูดบ้านๆคือจนตายนะ สภาพร่างกายเขาก็จะเสื่อมลงนะ จะไม่แข็งแรงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะมีการพัฒนาช้าลงนะครับผมรวมรวมถึง การตอบสนองของร่างกาย ช้าลงลดลงด้วยนะครับ การกระทำอาจจะ แบบ การเคลื่อนไหวก็ช้าลง คิดอะไรก็นานขึ้นนะครับ สุขภาพก็ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนเนาะ และวัยนี้ก็เป็นวัยที่ต้องการความรักและการดูแลเอาใจใส่จากลูกจากหลานของท่านนั่นเองนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ เอ่อ การเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัยนะครับผมอ่ะเรามาดูการบ้านกันดีกว่าครับผมวันนี้ก็มีการบ้านให้ทำลงในสมุดนะครับสองข้อเนาะ ก็ให้ทำลงสมุดให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็จะมีสองข้อนะ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องการเจริญเติบโตนะครับของแต่ละช่วงวัย นะครับอันนี้ครูพีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันในชั่วโมงต่อไปครับสำหรับวันนี้ครูพีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับเด็กๆ